สวัสดีค่ะ วันอังคารที่14 กันยายน พ.ศ. 2564 วิชา
วิท
วิ
ยาศาสตร์
ทยา ศาสตร์
และ
และ
เทคโนโลยี
เทคโนโลยี
เรื่อง
เรื่อง
ที่สอง
ที่สอง
ทักษะ
ทักษะ
การหา
การหา
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์
ระหว่าง
ระหว่าง
สเปซ
สเปซ
กับ
กับ
สเปซ
สเปซ
และ
และส
สเปซกับเวลา
เปซ เวลา
และ
และ
ทักษะ
ทักษะ
การสร้าง
การสร้าง
แบบจำลอง
แบบ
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 จำลอง
จำลอง
กระดาน
ดาน
มีพื้นที่
มี ที่
ทั้งหมด
ทั้งหมด 86
ช่อง
ช่อง
จำนวน
จำนวน
ตัวต่อ
ตัวต่อ
ตามรูปร่าง
ตามรูปร่าง
ได้
ได้
3 กลุ่ม
สาม กลุ่ม
กลุ่มที่หนึ่ง
หมวดที่หนึ่ง
มี
มี3ตัว
ตัว
12
ช่อง
ช่อง
กลุ่มที่สอง
ที่บทที่สอง
มี
4
ตัว
ตัว
16 ช่อง
ช่อง
กลุ่มที่สามมี
สาม มี2ตัว
8 ช่อง
ช่อง
ตัวต่อ
ตัวต่อ
ที่ใช้
ที่ใช้
ต่อ
ต่อ
จนเต็ม
จนเต็ม
กระดาน
กระดาน
เพื่อ
เพื่อ
พอดี
จัดปา
พอดีมีจำนวน
จำนวน
9 ตัว
ตัว
ฉันรู้อะไร
อะไร เรา
เราสามารถ
สามารถ
วาง
วาง
ตัวต่อ
ตัวต่อ
ทุกตัว
ทุกตัว
ลงบน
ลงบน
กระดาน
กระดาน
ได้พอดี
ได้พอดี
หรือไม่
ไม่หรือ
หรือไม่
หรือไม่
เพราะ
เพราะ
เหตุใด
เหตุใด
ตอบ
ตอบ
วางได้
วางได้
พอดี
พอดี
เพราะ
เพราะ
ว่า
ว่า
ตัวต่อ
ตัวต่อ
ทั้ง
ทั้ง
9 ตัว
ตัว
มีพื้นที่
มีพื้นที่
พื้นที่
พื้นที่
รวม
รวม
เท่ากับ
เท่ากับ
พื้นที่
พื้นที่
ของกระดาน
ของกระดาน
กระดาน
สาม
จากกิจกรรม
กิจกรรม
นี้
นี้
ค้นพบอะไร
ตะไอ
บ้างเกี่ยวกับ
บ้าน เกี่ยวกับ
การหา
หา
ความสัมพันธ์
สัมพันธ์
ระหว่าง
การ
สเปซ
ดับเบส
กับ สเปซ
ดับเบส
ค้นพบว่า
คนตักว่า
การที่จะ
อันที่ตะ
วาง
วาน
ตัวต่อ
ตัวต่อ
ทุกตัว
ทุกตัว
ลงบนกระดาน
โกตนา
ลงบนกระดาน
โกตนา
ดาน
ตา
ได้พอดี
ตาปนี
จะต้อง
ตับต้น
สังเกต
ตัดเตด
ตัวต่อ
ตัวต่อ
แต่ละตัว
แต่ตัว
ว่า
วาด
มีรูปร่าง
รูปร่าง
มี
มี
รูปร่าง
รูปร่าง
อย่างไร
อย่างไร
และ
และ
ต้องใช้
ต้องใช้
พื้นที่
พื้นที่
เท่าไร
เท่าไร
แล้ว
เรียบแล้ว
แล้วเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบกับพื้นที่
กับที่
ว่าง
ว่าง
ที่จะ
ที่จะ
นำไปวาง
ปะไตปา
บนกระดาน
บนกระดาน
กระดาน
กระดาน
การวาง
การวาง
ตัวต่อ
ตัวต่อ
ทุกตัว
ทุกตัว
บนกระดาน
บนกระดาน
ได้พอดี
ได้พอดี
แสดงว่า
แสดงว่า
ตัวต่อ
ตัวต่อ
ทั้งหมด
ทั้งหมด
มีรูปร่าง
มีรูปร่าง
และพื้นที่
และ
พื้นที่พอดี
พอดี
กับที่ว่าง
กับที่ว่าง
ของกระดาน
ตัวกระดาน เด็กหญิงพุ่มพร ธนจุง ตาม ป. 3 ทับ 7 เลขที่ 9